ต้นนี้ประมาณกี่บาทนะครับ สี่ร้อยปีใช่ไหมครับ อันนี้ตั้งราคาประมาณไหนครับเนี่ย แปดแสนบาทประมาณพันปีถึงไหมพี่ หกร้อยปีนะครับ น่าจะสี่ห้าเมตรนะผมว่านะพี่ หกเมตรใช่ไหมพี่
หายากมากครับ
อันนี้เป็นเพจด้วยใช่ไหมพี่ Olive Garden Garden Thailand ครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เบอร์โทรก็คืออยู่ที่ดีที่เพจเลย
ครับขอบคุณครับ
ทักไปที่เพจได้ใช่ไหมพี่